สวัสดีครับ ผมหมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็อยู่แถวสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ วันนี้พามารู้จักโรตีน้ำแกงนะครับ มีโรตีแล้วก็มีโรตีไส้ไข่ไส้กล้วยไส้ธรรมดานะครับ โรตีน้ำแกงเป็นยังไง เดี๋ยวลงมาทานดูครับ เอาโรตีครับ น้ำแกง แผ่นเท่าไหร่ครับนี่
สองแผ่นยี่ห้าบาทครับกับโป๊น้ำแกง
เอา เอาสองแผ่นโรตีน้ำแกงครับ ครับก็มานั่งที่โต๊ะนะครับ นี่วัฒนธรรมชาวใต้เนี่ย นอกจากเขามีน้ำชาตั้งไว้แล้วนะครับแล้วแก้วนี่แก้วคลาสสิกนะครับ จริงถ้าคลาสสิกกว่านี้ยังเป็นโต๊ะหินอ่อน แต่เดี๋ยวนี้แพงหายากครับ ก็จะมีขนมนะฮะ จะมีทั้งปาท่องโก๋ มีข้าวเหนียวปิ้งนะครับ มีทั้งปิ้ง อันนี้น่าจะไส้กล้วยนะ อันนี้น่าจะพวกไส้เผือกหรืออะไรพวกนี้แล้วแต่นะครับ แล้วว่าเขาจะใส่อะไร อันนี้ตั้งไว้อย่างนี้ กินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับ พอเรากินเสร็จเราก็บอกแม่ค้าตอนคิดตังค์นะครับว่าเราจะจ่ายตังค์เท่าไหร่ เอ้ย เรากินไปเท่าไหร่ แล้วเขาจะคิดตังค์ให้เรานะครับ อ่า ไม่ใช่กินฟรีไม่อั้นนะฮะ กิน กินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่น อืม กินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น แล้วก็ถ้ามีอาหารขายก็จะมีพวกอย่างนี้ด้วย อ่า ก็เย็นสบายดีครับ เดี๋ยวผมนั่งพากินโรตีน้ำแกงนะครับ มีขายทั่วไปตามในพื้นที่ภาคใต้นะครับ แล้วก็มาเลนะฮะครับก็ได้มาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นโรตีแบบโรตีตบนะครับ พอกรอบปุ๊บเนี่ยเขาจะตบสองมือตบเข้าด้วยกันเนี่ย เพื่อให้ชั้นต่างๆเนี่ยความซับซ้อนของชั้นต่างๆเนี่ยมันฟูนะมันตบขึ้นไปแล้วมันจะรับกับน้ำแกงเนี่ยได้ดีนะฮะแล้วน้ำแกงนี่จะไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับ คือบางคนเข้าใจว่าเป็นแกงมาเป็นแกงเรื่องเป็นราวเหมือนกับที่บางที่ที่กรุงเทพนะฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่มีอะไรเครื่องมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นหลักๆคือกินตรงน้ำแกงเนี่ยกับโรตีมากกว่า นี่มาร้อนมากเลย ระวังปากพองครับก็สั่งนมตาหมีไปด้วย นี่ใครอยากกินอะไรก็กินเพิ่มเติมได้นะ บอกเขาว่ากินอะไรไปบ้าง นี่โรตีสองแผ่นนะออกกำลังดู Channel feelthai อยู่นะครับ F W E L T H A I นะครับ ใครสนใจก็ ฝากแชร์ใน ไลน์ในอะไรด้วยนะครับ ครับจิ้มน้ำจิ้ม เอ้ย ไม่ใช่ครับ จิ้มน้ำแกงเงี้ยครับ ช้อนมาเขี่ยให้ดู ข้างในก็ ขึ้นอยู่ว่าเป็นแกงอะไร บางทีมีแกงแพะแกงอะไรก็มีเครื่องมานิดหน่อยนะฮะ หรือมีผักอะไรเงี้ย อันนี้คือเขาไม่ซีเรียสเรื่องเนื้อนะครับ บางคนจะเข้าใจผิด อ่า แล้วก็บางที่เป็นน้ำแกงใสๆมาเลยก็ได้ น้ำแกงแบบ ไม่ข้นอะไรเลยด้วยซ้ำไป อืม อร่อย นมสดผมไม่แน่ใจว่าสิบบาทหรือสิบห้าบาท อืม อร่อยครับ เขาบอกนมตาหมี แถวใต้ชอบนมตาหมีเยอะครับ นี่ก็ ลานจอดรถโรบินสัน ใกล้ๆสถานีรถไฟ ครับ ลักษณะโรตีแบบนี้คือมันคล้ายๆกรอบนอกนุ่มใน นะครับ ไม่ใช่โรตีกรอบแบบกรุงเทพทำนะ อันนี้มันต้องโรนี่โรตีขนาดแท้ กรอบแค่ผิวๆ ข้างในนุ่มอร่อย อร่อยครับ ผมลองเอาปลาท่องโกะมาจิ้ม หนึ่งตัว ลองมาจิ้มดูครับ ปลาท่องโกะจิ้มโรตี ก็ไม่เลวนะ แต่ว่า โรตีดีกว่า เพราะปลาท่องโกะมันมีความอุ้มน้ำมันอยู่หน่อยนึงอะ มาเจอแกงกะทิเนี่ย มันจะ มันจะเลี่ยนเกินไป นะครับ อร่อยครับ ทั้งหมดนี่น่าจะ สามสิบบาทกว่า ไม่ถึงสี่สิบบาท ลองกินบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพอกินนมเสร็จผมเอาน้ำชาลงต่อ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ F W E L T H I เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ อย่าลืมสมัครสมาชิกกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม